ไอ้นั่นดีกว่า
ดู position ตัวเอง
เก้าอี้ในห้องครูใหญ่เก้าอี้ที่เป็นเก้าอี้มีพนักอะ
มันเหมือนขาดขาดอะไรไปวะ
ใช่ที่พิงอะ สบายหรือเปล่านี่ง่วงแล้วใช่ไหม นี่มาช้าเพราะว่าไปถ่ายละคร
อืม
แอน แอน แอนพี่ไก่มาก็เลยให้พี่ไก่คุยให้เสร็จก่อน
ค่ะ หนาวอ่ะ
ปวดไหม
ค่ะ
ปวดไหม
มีมีบ้างค่ะ
นิดหน่อย
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะนั่นจะบอกว่าจริงๆอ่ะ <laughs> ขำมากเลย ก็ <laughs> ทำไมโซ่
ใส่ ไม่หนาวแล้วไม่ ไว้ใส่ ต้องระมัด
คือพี่เห็นว่า เด็กๆก็ไหว้พระกันทุกวัน
ใส่เดี๋ยวนี้ อ๋อ
เราก็เลยมีของจะมาให้ เนื่องจากว่าพี่ก็ไม่รู้ใช้อะไร นี่ก็เป็นนี่ก็เป็นวีคสุดท้ายแล้วถึงแม้ว่าจะไม่ได้ให้ครบทั้งสิบสองคนแต่นี่คือห้าคนสุดท้ายที่ยืนยงคงกระพันเหลืออยู่ในบ้านนี้ อะไรจ๊ะ พี่อ่ะชอบครู เชื่อไหมว่า เป็นคนที่เคยกลัวครูอยู่แบบว่าเรามีความรู้สึกว่าเราเห็นในพิธีเนี่ยแบบว่าแบบว่าเป็นพิธีใหญ่แล้วก็นู่นนี่ต่างๆเลย
ไว้ใส่ สองตัวแล้ว ได้แล้วสองตัว
อ่ะ นี่สังเกตสายสิญจน์นะสีเก่ามาก
ไม่จะหนาวไม่เอา พุง
เพราะแต่ละปีก็จะไม่เหมือนกัน มาแคท ก็ขอให้แคทมีความสุขกับการกับการที่ได้ทำงานศิลปะที่แคทชอบแล้วเวลาจะทำงานอะไรก็ขอให้ไหว้
ไม่ต้องนั่ง